สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมกันอยู่ในขณะนี้ด้วยนะฮะ อยู่กับผมเหมือนเช่นเดิมนะครับ Nut Ruangrut คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้นะท่านผู้ชมอยู่กับการรีวิวตัวละครใหม่นะฮะประจำเดือนเมษายนนะครับผมนั่นคือตัวน้องคนนี้เลยนะฮะน้องบลอสซัมนั่นเองนะครับผมก็ ในที่สุดผมก็ปิดอีเวนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปิดผมปิดตั้งแต่เมื่อวานนะฮะประมาณ ดึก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 ๆของเมื่อวานก็คือวันที่สิบสองนะครับผม ก็ยังเหลืออีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นิดๆนะฮะก่อนที่อีเวนต์จะหมดไปนะครับผมแต่ก็ปิดมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมใช้เวลาโอ้โหนานมากครับ กว่าจะลงแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเนี่ยจนกระทั่งฟาร์มเพชรขึ้นมาได้อย่างอย่างที่บอกในคลิปรีวิวอีเวนท์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับผม รีวิวอีเวนต์นี้ผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมเรามาว่ากันในส่วนของคลิปตรงนี้ก่อนดีกว่านะฮะก็ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ชมกันนะครับผม ว่าความสามารถของน้องเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมมาทวนความสามารถของ อ่าน้องบลอสซัมอีกหนึ่งครั้งดีกว่านะครับผมก็คือจี้ติดตัวนะฮะเมื่อฝ่ายตรงข้ามหรือตัวฉันก่อสร้างโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะสร้างบล็อกเอฟเฟกต์ดินแดนซากุระขึ้นมายังบนพื้นที่ด้านหน้าและ และด้านหลังนะครับผมที่เราก่อสร้างไปหนึ่งช่องนะครับผมซึ่ง นะครับผมบล็อกนี้ก็จะมีความสามารถก็คือถ้าเราไปตกนะครับผมถ้าเราไปตกในพื้นที่ว่างที่มีบล็อกเอฟเฟกต์พื้นที่ซากุระอยู่เนี่ยจะทำการสร้างแลนด์มาร์คให้เลยทันทีนะครับผมส่วนถ้าเป็นอาคารจะทำการยึดและอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คนะครับสุดท้ายก็คือถ้าไปตกยังบล็อก ที่มีแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามอยู่นะครับผมก็จะทำการป้ายสีเป็นระยะเวลาสอง turn นั่นเองนะครับ ส่วนบล็อกพื้นที่ดินแดนซากุระนี้จะสร้างได้สูงสุดสิบพื้นที่นะครับผมก็นั่นแหละนะฮะอย่างที่ได้บอกไปคือถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับถัดมาเลยคือถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับมาตกยังบล็อกพื้นที่ดินแดนซากุระนะครับผมจะทำการ หักลูกเต๋านะครับผมก็คือเต๋าแตกนั่นแหละหนึ่งลูกเป็นระยะเวลาสอง turn นะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับพื้นที่ดินแดนซากุระแล้วก็ถัดมาก็คือทับนะครับผมเมื่อก่อสร้างนะโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ด้านหน้าหรือด้านหลังห้าช่องนะครับผมบวกเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่แสดงผลนะฮะเคลื่อนย้ายในตรงในตรงนี้นะครับผมก็จะหมายถึงการวิ่งนะครับผมก็จะมันก็คือความสามารถของเหมือนเหมือนกับฮิลด้านั่นแหละนะครับผมที่จะวิ่งไปนะในระหว่างระยะทางที่เราวิ่งไปเนี่ยถ้ามีพื้นที่บล็อกของฝ่ายตรงข้ามอยู่ นะครับผมถ้ามีพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามอยู่ก็จะทำการอ่าเขาเรียกว่า อ่า เผาทิ้งอ่ะเออนะครับผมจะทำการเขาเรียกว่า ล้างทิ้งไปเลยนะครับผมสำหรับบล็อก เอ่ออาคารถ้ามีอยู่นะครับผมรวมไปถึงสิ่งก่อสร้างใดๆก็ตามก็จะถูกล้างไปด้วยนะครับผม โอเคนะฮะแล้วก็แอนนะครับผมก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ มาตกยังพื้นที่ล็อกเมืองคูณของฉันนะโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะยกเว้นการละเว้นค่าผ่านทางนะครับผมก็คือยกเว้นค่าผ่านทางฝ่ายตรงข้ามจะไม่แสดงผลนะครับผมถ้ามาตกอย่างเมืองล็อกนะฮะ ขนาดพูดแบบรวบๆนะครับเนี่ยยังเหนื่อยขนาดนี้เลยนะฮะ ส่วน skill นะครับผมก็คือเมื่อเรามาถึงยังพื้นที่นะครับผมเมื่อเรามาถึงยังพื้นที่ของฉันโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะสไลด์ซากุระนะครับซึ่งสไลด์ซากุระตรงนี้นะครับก็จะ ในส่วนของ จะเหมือนกับความสามารถของน้องกรนะครับก็คือจะเคลื่อนย้ายนะครับผมไปยังพื้นที่ด้านหน้าหรือด้านหลังหกช่องนะครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับผมอยู่ในระยะที่เราเคลื่อนย้ายเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็จะย้ายตามมาด้วยนะครับและถ้าเดินผ่านเนี่ย และถ้าเดินผ่านเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ความกลัวแสดงผลกับฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับผมเอฟเฟกต์ความกลัวนี้ก็คือจะชาร์จโล่ไม่ได้นะครับผมสาม turn นะครับผมจะชาร์จโล่ไม่ได้เลยสาม turn แล้วก็จะป้ายสีไม่ได้ด้วยนะครับผม โอเคนะฮะแล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญนะครับผมตรงนี้ก็จะป้องกัน มันวอนะครับผมป้องกันมันวอโครหรือเจนัสนะครับผมอันนี้ป้องกันได้นะฮะ โอเคจบแล้วนะครับผม เหนื่อย เห <laughs> นื่อยครับเหนื่อยมากเลยนะมาทวน skill เนี่ยนะครับโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับผมแล้วก็ อ่าจี้ costume นะครับผมแล้วก็ skill evolution นะครับผมจะพูดสลับซับซ้อนทำไมนะฮะก็คือ โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือจะเป็น จี้ evolution นะครับผมแต่ถ้าเป็น costume ตัวนี้ก็จะอัพเพิ่มเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเมื่อเราไปตกยังพื้นที่อาคารพื้นที่ใดๆอ่าต้องใช้คำว่าพื้นที่ใดๆถ้าเราไปตกยังพื้นที่ใดๆนะครับผมโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่จะ ขโมย marble ของฝ่ายตรงข้ามหกเท่านะครับผมที่อยู่พื้นที่ภายในแถวนะนะครับจะขโมย marble ของฝ่ายตรงข้ามที่อยู่พื้นที่ภายในแถวหกเท่านะครับผม ขโมยตกเท่าไหร่ก็ขโมยหกเท่าไปเลย นะฮะอันนี้คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ costume นะครับผมแล้วก็มีทับนะครับก็คือเมื่อเรานะครับผมเมื่อเราไปตกยังพื้นที่ของฉันใน turn ของฉันโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ สลายนะครับผมเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าจะลบสิ่งติดตั้งของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็จะแปลงฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นหุ่นยนต์ด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นความสามารถที่ไม่เข้าที่ไม่คร่าวๆเลยนะครับผมเป็นความสามารถทั้งหมดนั่นแหละของน้องนะครับซึ่งนะครับผมซึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะไปเล่นใน map Champions League เลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็จะเริ่มที่สิบ win นะครับผมสิบ win นะฮะผมเล่นมาก่อนอันนี้แล้วแหละจริงๆนะครับผม แต่เดี๋ยวมีคลิปแยกแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมีคลิปแยกที่จะเล่น อ่า Champions League ของน้อง Blossom ยาวๆแน่นอนนะครับผมอันนี้สัญญาเลยนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้เล่นตอนไหนนะครับจะได้อัดตอนไหนนะครับผมเพราะว่า เออทั้งมันโวก็ยังไม่ได้อัดนะครับผมเจนัสก็ยังไม่ได้อัดนะฮะโอเคตาแรกก็มาเจอกับ Blossom costume เหมือนเดิมเลยนะครับผม บอกเลยว่าตอนนี้นะครับผม น้อง Blossom เกลื่อนเซิร์ฟมากนะครับผมเต็มเซิร์ฟไปหมดเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเซตจี้ของเขานะอ่าโอเคนะครับผม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมมาดู เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูออฟตอนที่ ทอยเสร็จแล้วนะครับ อ่ะนี่เห็นไหมครับ สร้างปุ๊บก็จะมีดินแดนซากุระขึ้นมานะครับ แล้วก็อ่ะเรามาตรงนี้ แล้วก็ เบิ้ลสองครับ อ่า เขาปาระเบิดไปแล้วไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร มาตรงนี้ แล้วก็ทอยห้าครับ สวย โอ้โห โดนป้ายสี แม่ ไม่เป็นไร อ่า มาตรงนี้ดีกว่านะครับ ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า โอ้ แต่เสี่ยงกันนะเนี่ย อ่ะมาดูเซตจี้ของเขากันนะครับผม หมวก Skyland นะครับ หมวก Skyland ออฟเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้าม teleport เกิน สอง ครั้งภายใน หนึ่ง turn นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งไปยังเกาะร้างนะครับ หนึ่ง ครั้งนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แกนแม่เหล็ก Super Shield นะครับผม เมื่อจบ turn แล้วนะครับ เมื่อจบ turn แล้ว อ่า ถ้ายืนอยู่บนพื้นที่ของฉันนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทอยลูกเต๋าต่อเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ในเวลานี้ควบคุมลูกเต๋า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตุ๊กตาแวมไพร์นะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชันเติมเงินนะ ผมจำชื่อเต็มของมันไม่ได้แล้วนะครับผม อันนี้ป้องกันการขโมย marble หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้เป็นบัตรเชิญปาร์ตี้นะครับผม บัตรเชิญปาร์ตี้เพชรแดงนะ Red Diamond นะครับผม ออฟเป็นในส่วนของขโมยการ์ดฝ่ายตรงข้าม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่เดียวกับกันกับเรานะครับ อ่า เห็นไหมครับเมื่อกี้ฝ่ายตรงข้ามตกไปแล้วนะครับผม อ่าเขา ฝ่ายตรงข้ามตกแล้วนะครับ พื้นที่ดินแดนซากุระนะฮะ มา นี่จะย้ายมาด้วยนะครับผม ตามนี้เลย เรียบร้อยครับละลายครับ มันผ่านไปไวมากนะ เห็นไหมฮะ โอ้โห ยังไม่ทันได้อ่านออฟ เพิ่งอ่านออฟเสร็จไปเองเห็นไหมครับ เมื่อกี้ฝ่ายตรงข้ามเขา อ่าวางเหมือนจะวางกับดักสปริงด้วยนะครับผม แล้วก็ ตกไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุด ซึ่งก็โดนทาสีก่อนหน้านี้เห็นไหมฮะ เมื่อสักครู่นี้นะครับผม แล้วก็ พื้นที่นั้นมีบล็อกพื้นที่ซากุระของผมอยู่นะครับผม ก็โดนเต๋าแตกไปนะครับผม ก็นั่นแหละฮะ อ่ะ ตาต่อไปเลยนะครับผม จะเห็นได้ว่าเห็นไหมมันโจมตีไวมากนะครับผม แล้วผมก็ลืมแนะนำเซตจี้ของผมไปด้วยเลยนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูตาที่สองกันนะฮะ น่าจะเจอกับบลอสซัมอีกหรือเปล่าเนี่ย บลอสซัมครับ บลอสซัม costume อีกแล้วนะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชันปกตินะฮะ คนแรกอีกแล้วนะครับผม แม่ยังไม่ทันได้อะไรเลย เออ อ่ะ มานะครับ โอเค เซตจี้ของเขาประมาณนี้นะฮะ
더블 십이.
มาครับ ก่อสร้างไป โอเค
My turn. 더블 이. 랜드마크 건설. My turn. 랜드마크 건설.
อ่ะ ถอยไป เมื่อกี้ใช้สมาธินิดนึงนะครับผม
랜드마크 건설.
อืม โอ้ จะโดนขังคุกไหมล่ะเนี่ย เรียบร้อยเลย ลืมตัวครับ ลืมไปนะครับผมว่าแกนแม่เหล็กซูเปอร์ชิลมีกักขังคุกอยู่ มีกันวิกอยู่ด้วยนะฮะ โอเค มาดูเซตจริงของกันนะครับผม หมวกเนรเทศนะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขโมย marble นะครับ แกนแม่เหล็กซูเปอร์ชิลขโมยการ์ดฝ่ายตรงข้าม เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่เดียวกันกับเรานะครับผม ห้าสิบบวกเจ็ดสิบ เลยนะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม แล้วก็มีอ่าชูริวเคนเพชรนะครับผมออกเกาะ แปดสิบ นะครับ เมื่อตกเกาะร้างนะครับผมออกเกาะทันทีนะครับ แล้วก็มีเกาะลอยฟ้ากักขังนะครับผมป้องกันการเรียกตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะ โอเคนะครับผม อ่ะ เซตจี้ของผมนะครับผมเป็นโดรนก๊อปปี้นะครับผมเป็นโดรนก๊อปปี้สายลับนะครับ ตกบนตัวเองมาล็อกสมพูนสองสี่แปด แกนแม่เหล็กกักขังนะครับผมเมื่อกู้เงินจะได้ marble คืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมวกอาร์คชิลป้องกันการขโมย marble ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกาะลอยเนรเทศนะครับผมเป็นกักขังคุก กันวิกนะครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งนะฮะ โอเค จบแล้วนะครับผม นะมาดูเขาเล่นว่าเขาจะเล่นยังไงนะฮะ อ่าดูดมาเรียบร้อยโดนโล่ของแมปกันเอาไว้
카드를 사용할까요?
อ่า
이럴 수가.
โอ้เต่าแตกด้วยแฮะ อืมทอยยังไงดีวะ สามแล้วกันได้ไหมเนี่ย ออกห้านะฮะ
특수 블록 도착.
อืม โอ้ชูริเคนเพชรนะฮะ เออ ยังไงดีวะเนี่ยเรา เขาน่าจะเบิ้ลสองมานะ
더블 십이.
อ่าใบโดนใบเหลืองไปนะครับผม โอ้ ตานี้พลาด น่าจะพลาดนะเนี่ย ดูแล้ว
랜드마크 건설.
การเรียกตัวไปอยู่ในรองเท้า Drop Super Dimension นะครับผม ก็เลยไม่ได้ ไม่มีการเรียกตัวด้วยนะครับผม อืม เล่นยากเลยแฮะ เอาไงดีวะ
이럴 수가. 특수 블록 도착.
ดูท่าแล้วน่าจะโดนนะครับเนี่ย การขโมย marble ออกนะฮะ
더블 이.
อืม น่าจะโดนแหละ เออ จริงๆ เรียบร้อยครับ กู้ครับ ก็ต้องกู้ไป อ่า โดนอีกแล้ว เออ ขโมย การขโมยไม่ออกด้วยนะครับผมก็ตามนั้นครับ แพ้ไปนะครับผม แหม่ ไม่น่า ไม่น่าไปพลาดสร้างตรงนั้นเลยนะครับผมลืมไปว่าแกนแม่เหล็ก Super Shield มันมีการวิกด้วยนะครับผมลืมตัวนะฮะ โอเค ตานี้ก็แพ้ แพ้ไปนะครับผมมา มาที่ตาที่สามกันดีกว่านะครับ ซึ่งก็ดูแล้วก็น่าจะเจอบลอสซัมอีกเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะ ก็สำหรับตัวนี้นะ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะครับผม มันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับผม เล่นง่ายมากเลยนะ ว่ากันตรงๆนะครับผม
주 사위 던진 순서를 정합니 다.
คือมันแทบจะไม่ได้สร้างแบบอาคารอะไรมากมาย เพราะส่วนใหญ่จะใช้วิธีเขาเรียกว่าสร้าง อ่า บล็อกเอฟเฟกต์ดินแดนซากุระใช้วิธีแบบวานเอานะครับผม สร้างแบบวานๆเอานะฮะ ก็นัดนี้มาเจอกับ bot หรือเปล่าเนี่ย ไม่ bot ด้วย น่าจะคนจริงนะครับผม เพราะว่า อ่า คนครับ มาเจอกับเจนัสนะครับผม อ่ะ หมัดนวมเพชรนะครับผม อ่า ยกเว้นห้ามมาทางหนึ่งครั้งนะฮะ เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม หมวกไทเทเนียมกันวิเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บัตรเชิญหุ่นไร้การนะ ออกเกาะห้าสิบดักบินหกสิบนะครับ แล้วก็ เกาะลอย Super Dimension นะครับผม ออฟเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามจะ จบ victory นะครับผม เมื่อฝ่ายตรงข้ามแจ้งใน victory จะ nerf stack ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม nerf stack ลูกเต๋าฝ่ายตรงข้าม ครึ่งหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ อือฮึ
십일
นะ ดูเขาถอยว่าเขาจะทำอย่างไรนะฮะ
들어가야 해요.
โอเค ถ้าอย่างนี้ก็เสร็จโจครับ บอกแค่นี้เลยนะฮะ
십
พอไม่มีเนรเทศก็กันสบายครับ นี่ ไม่ใช่กันสบาย วาร์ปสบายนะครับผม นี่นะฮะ อ่า ขโมยไปครับ หกเท่าครับ หกเท่า ขโมยมา เรียบร้อยครับ จบเกมนะครับผม นะฮะ จบแป๊บเดียวก็จบครับ เนี่ยแหละฮะ เกมไวขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผม ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมครับ ว่าผมทำไมถึงใส่หมวก Arc Shield นะครับผม เพราะประเด็นสำคัญเลยก็คือ มันมีออฟการขโมย bubble ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ซึ่งหมวก Super Shield ของผมนี่ก็คือ อ่า เป็นออฟตัดนางฟ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกพื้นที่นะครับผมก็เลยไม่ได้ใส่มานะฮะ ประกอบกับก็ยังมีหมวกยังไม่เยอะเท่าไหร่นะจี้ผมเป็นจี้ที่ยังไม่ค่อยแบบหลากหลายนะครับผมเลยแบบ รู้สึกว่ามันยังขาดขาดกันเกินไปเยอะอยู่นะนะอันนี้ยอมรับเลยนะผม
주사위 던질 순서를 정 합니 다.
มาตอนนี้ก็เจอกับบลอสซัมอีกแล้วนะครับผมเจอแล้วเจออีกนะฮะโอ้เจอยศดาวด้วยนะ
선이에 요. 제일 먼 저 시작 하세 요.
star ด้วยนะครับผม เออนะฮะ
My turn.
มาต่อยไป
더블 십이. 특수 블록 도착. My turn.
อืม มันไม่ออกอ่ะ
사.
โอ้โห แล้วออกสี่ซะด้วย <coughs>
랜드마크 건설.
โอ้โดนวางระเบิดไปนะครับผม โอเค
랜드마 크 건설.
อ่ะเซตจี้ของเขานะครับผมหมวกในประเทศป้องกันการขโมย bubble หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตุ๊กตานะครับผมตุ๊กตาแวมไพร์กักขังอัปเกรดนะครับผม
도착.
อันนี้เป็นเวอร์ชันเติมเงินนะอย่างที่บอกไปนะครับผมจบ turn นะฮะตกพื้นที่ตัวเองนะครับผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทอยลูกเต๋าต่อเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะฮะ
랜드마크 건설.
แล้วก็เกาะลอยฟ้า super shield นะครับผมอ่าป้องกันการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะกันดูดนะครับผมกันดูด ห้าสิบ กันการ์ดดวงนะฮะแล้วก็ชูริเคนเพชรกันวิก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งนะครับ
이. 특수 블록 도착.
อืม ประมาณนี้
랜드마크 건설.
อืมดูเขาว่าจะเขาจะเล่นยังไงนะครับผมตอนนี้โดรนผมไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
블록 도착. 랜 드마크
อ่าตังอีกก็ไปอีกครับ เจ็ดสิบห้า ครับ ยาวๆครับ
오. 특수 블록 도착.
อืม <coughs> โอ้ โดนออกแล้วนะครับผม เป็นเรื่องที่น่าดีใจมาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกแล้วนะครับผม อ่า ถอยต่อเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะฮะ
삼.
ก็เป็นออฟของ อ่า ตรงตุ๊กตานะครับผม ตุ๊กตา ก็วาร์ปมาพื้นที่พิเศษอีก ใช่ไหม
특수 블록 도착.
อ่า ตกแลนด์มาร์กอีก ปั๊บ อืม
My turn.
เยอะจริงๆเนาะ <laughs> อ่า เรียบร้อยครับ รู้ชะตากรรมละ แม่
특수 블록 도착.
โอ้ โดนปาระเบิดอีกแล้วนะครับผมเนี่ย
특수 블록 도착.
เออ จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย โอ้โห โดนปาระเบิดอีกแล้ว แม่ เบอร์สิบสองถอยหลังใช่ไหมอ๋อ เดินหน้าด้วย ยังไงครับเนี่ย อ๋อ ให้กันวิกออก ให้กันวิกของผมออกนะฮะ เออ ทำยังไงล่ะหืม มาสิบสองถอยหลังไปนะ ก็คือให้กันวิกของผมออกนะฮะ แล้วก็เขาก็จะจบวิกของเขาเองนะครับผม อืม เรียบร้อยครับ โอ้โห
랜드마크 건설.
อืม แพ้ไปนะฮะ เนี่ยแหละครับผม ก็มันก็จะมีทริคอะไรเล่นนะครับ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะฮะ มาต่อกันเลยครับ มันจะต้องมีเขาเรียกว่ากลยุทธ์ในการเล่นแบบนี้นั่นแหละนะครับผม พลิกแพลงกันไปนะฮะ อย่างนี้นะครับผม ก็ต้องให้กันวิกของฝ่ายตรงข้ามออกนะถึงจะไม่แสดงผลนะครับผม
주사위 던질 순서를 정 합 니다. 두 번째 차례 네요.
อ่ะ รอบนี้เขาเริ่มเป็นคนแรกบ้างนะครับ จี้ก็เซตเดิมเลยนะครับผม ผมคงไม่ต้องมาไล่อีกรอบนึงแล้วเนาะ รอบนี้เขาเริ่มก่อนบ้างนะครับ ตาที่เท่าไหร่แล้วนะเนี่ย เล่นจนลืมแล้วนะเนี่ย
특수 블록 도착. 더블 이 특수 블록 도착.
อืม อืม ถอยหลังไป
랜드마 랜드마크 건설. 특수 블록 도착. 랜드마크 건설.
แล้วก็วิ่งไปปั๊บ
도착.
อือฮึ
랜드마크 건설. 특수 블록 도 착.
อืม
My turn.
โอเคนะครับผม แหม กว่าจะได้เริ่มตาของตัวเองนะฮะ
더블 십이. 특수 블록
เราก็ต้องเหลือพื้นที่ไว้แบบนั้นบ้างแหละครับผม สามพื้นที่นะครับ
My turn. 더블 이. 특수 블록 도착. 랜드마크 건설. 랜드마크 건설. My turn.
โอ้ เดินหน้าถอยหลังไม่ออกด้วยนะ สวยงามจริงๆเลย แหมโดนป้ายสีอีกแล้ว
랜드마크 건설. 더블.
เบนสอง
특수 블록 도착.
อืม เขาน่าจะตกให้กันวิกของผมออกอีกรอบหรือเปล่าเนี่ย
랜드마크 랜드마크 건설.
มีแววนะเนี่ยดูแล้ว นั่นไง ใช่ปะวะอู้ยัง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 
카드를 보관합니다. 포춘 카드.
อ้าวนี่ไง อู้คิดว่าจะทำให้กันวิกของผมออกนะฮะ ทีแรก
도시를 인수당했어요.
ยังไงวะเนี่ย
랜드마크 건설.
โอ้เขาล้างบล็อกซากุระออกแล้วนะครับ เพราะว่าเขามีจัดโอลิมปิกอยู่นะชูริเคนเพชร แล้วก็ทอยเจ็ดไป เขาไม่มีแกนแม่เหล็ก super shield นะ
카드를 보관합니다.
อือฮึ
포춘 카드.
เอฟเฟกต์ความกลัวออกแล้วนะครับ
특수 블록 도착. 랜드마크 랜드마크 건설. My turn.
โอเค เอ้ย อยากจะลองดูบ้างอะได้ไหมเนี่ย
더블 십이.
ฟึบ
원하는 도시를 선택하세요.
อ่า แล้วก็เรามีตัวคูณอยู่แล้วใช่ไหมวะเนี่ย
랜드마크 건설. 랜드마크
โอ้โห เรียบร้อยครับ จบเลยอย่างนี้ จบเลยครับ เรียบร้อยแพ้เลย โอ้โห เราเขาเรียกว่าเรายังไม่คุ้นชินนะครับผม เรายังเขาเรียกว่าเรายังไม่เนียนพอนะครับผม อยากจะเล่นบ้างนะ แต่สุดท้ายมันก็แหม่เสียดายนะครับผม อ่ะ อีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับผม ถือว่าเขาเรียกว่า อ่า ให้ได้ดูเป็นวิทยาทานแล้วกัน <laughs> นะครับผม ผมก็เป็นเขาเรียกว่าผู้รับชะตากรรมไปนะครับผม แหม่เห็นได้ว่าเงียบเมื่อกี้นี่คือใช้เขาเรียกว่าความคิดอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็มาเจอกับบอทบ้างนะฮะ สุดท้ายละ อืม บอท
주 사에 던질 순서를 정합니다.
ใช่
두 번째 차례네요.
แต่เดี๋ยวก็คงน่าจะเปลี่ยนแล้วครับผม ผมก็น่าจะคงต้องเปลี่ยนเซตแหละดูแล้วเพราะว่า อืม
더블 팔.
เผลอๆอาจจะต้องเปลี่ยนแกนแม่เหล็กออกนะครับผม หรือบางทีอาจจะใส่เป็นเปลี่ยนแกนแม่เหล็กเป็นชูริเคนเพชรก็ได้นะ อืม เออไม่ใช่ชูริเคนเพชรสิ ผมไม่มีชูริเคนเพชร มีแต่ชูริเคนอัญเชิญนะครับผม ก็เดี๋ยวอาจอาจจะต้องมีเปลี่ยนนะครับ แต่เดี๋ยวในคลิปแชมเปี้ยนลีกเดี๋ยวผมจะไปลงอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคลิปรีวิวคร่าวๆนะครับผม ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับผมว่า มันเป็นอย่างไรนะครับผมมันเป็นอย่างไรสำหรับตัวละครของน้องนะครับผมความสามารถของน้องนะฮะ Blossom
랜드마크 건설.
อ่ะโอเครีบจบรีบจบรีบจบ จบไปยังจบไปยังหืม โอเคน่าจะจบแล้วแหละนะหกเท่าก็ยี่สิบสี่ล้านก็ล้มพอดี โอเคนะครับผม ก็เป็นประมาณเท่านี้ละกันนะครับผมน่าเป็นประมาณเท่านี้นะท่านผู้ชมก็น่าจะได้เห็นความสามารถแล้วนะครับผม ทั้งหมดนะน่าจะได้เห็นความสามารถทั้งหมดแล้วนะครับผมว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมก็จากสิบวินนะฮะขึ้นมาแค่สามวินเองนะครับผมจะเห็นได้บอกเลยว่า อ่าในแชมเปี้ยนลีกนี้บอกเลยว่าการแข่งขันสูงมากครับค่อนข้างที่จะสูงแบบ มากๆเลยแหละนะครับผมก็คือถ้าใครจี้หรือออฟไม่พร้อมนี่คือแบบ ยากอะนะครับผมขนาดผมนี่คือแบบ ก็ออฟถือว่าก็ใช้คำว่าประมาณนึงก็ยังสู้สู้ไม่ได้นะครับผมบอกแค่นี้เลยนะฮะ ก็เนี่ยแหละครับผมนี่คือทั้งหมดนะครับและนี่คือทั้งหมดนะฮะของการรีวิวตัวละคร Blossom นะครับผมตัวละครประจำเดือนเมษายนตัวนี้นะฮะและพบกันใหม่นะครับผมพบกันใหม่กันกับการอ่า อ่าเล่นตัวน้อง Blossom นะครับผมในแชมเปี้ยนลีกแบบเต็มๆเลยนะสิบห้า win นะครับผมแต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะนะครับไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับถ้าไม่ถึงก็คือ ถ้าไม่ถึงก็คือไม่ถึงเนี่ยแหละนะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะโอเคนะครับผมลากันไปแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย